สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องหมาโง่อีกแล้วยูฮู วันนี้นะคะทุกคนเรานะคะก็จะมาทำอะไรกันเอ่ย เราจะมาพูดคุยกันนะคะให้มากขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน
เราไปคุยเจโร่ก่อน
ก็ในเนี้ย ก็ในเนี้ยจะไม่มีคุณขนเออคุณน้องหมาโง่พูดนะคะ เพราะแบบในช่องในช่องอ่ะ ก็จะมีแต่แบบ พี่กับคุณหมาโง่นะคะ แสดงด้วยกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เรา
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ
เฮ้ยไปไหนไม่รู้นะคะงั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันให้มากขึ้นเช่นเคยนะคะ
ได้เลย
งั้นเดี๋ยวขอไปหาคำที่หนึ่งก่อนนะคะ
ได้ ได้
อ่าทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะเราก็ได้หาคำได้แล้วนะคะคำที่เราจะหาก็คือใครน่ารักที่สุด ใครน่ารักที่สุดคะ ช่วยบอกคุณหน่อยว่าใครน่ารักที่สุด
ต้องเป็นหนูแน่นอน
เออไม่ใช่แกหรอกนะ
เดี๋ยวคนดูก็บอกว่าหนู
ถ้าใครคิดว่าพี่น่ารักที่สุดนะคะก็พิมพ์หมายเลขหนึ่งแล้วถ้าใครคิดว่าเจ้าตัวนี้น่ารักที่สุดก็หมายเลขสอง
เฮ้ยอย่าพูดว่าจะตัวนี้สิต้องพูดว่า
คำต่อไปเดี๋ยว
คุณนายน่ารักโอ๊ย นี่
คำต่อไปนะคะ
พวกเราไม่ค่อยสนิทกันเท่าไหร่นะ อ้า
คำต่อไปนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอไปหามาก่อนนะคะทุกคนคือตอนนี้น้อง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 จะตายอยู่แล้วค่ะ
มาด้า
คำที่สองนะคะแล้วก็ได้หามาแล้วนะคะใครเคย ใครเคย
ใครเคยขึ้นสวรรค์มาบ้าง
ใช่ค่ะใครใครขึ้นสวรรค์มาบ้างนั่นเอง
ต้องเป็นหนูแน่นอน
ใครใครขึ้นสวรรค์กันมาบ้างค่ะทุกคน หืม ไม่มีใครขึ้นสวรรค์หรอกเพราะว่าขึ้นสวรรค์อะ รู้ไหมคืออะไร ไม่รู้ทุกคนรู้มันคืออะไรทุกคนรู้หรือเปล่า ใครเคยขึ้นสวรรค์มาบ้างก็คือตาย อืม ใครใครก็สวรรค์กันมาบ้างคะคือไม่มีเลยใช่ไหม
หนูค่ะขึ้นสวรรค์มาแล้วค่ะอะ
คือไม่มีใครเลยใช่ไหมคะเออ
ว้ายว้ายว้ายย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 าย
งั้นเดี๋ยวขอไปหาคำที่ สามก่อนนะคะ
จากไปเลยนะ
ขอไปหาก่อนนะคะทุกคน คำที่สามนะคะเราก็ได้หามาแล้วคือมัน มันคือมัน
เศร้ามาก
คือมัน เศร้ามาก ใครเคยร้องไห้มาบ้างคะ ใครเคยร้องไห้มาบ้าง ทุกคนก็เคยร้องไห้กันอยู่ละ
เออใช่
เนาะ ทุกคนเคยร้องไห้กันหมดละ
ใช่
ทุกคนก็น่าจะเคยร้องไห้กันแล้วนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเรานะคะจะไปหาคำที่สี่ก่อน
ดีกันเล ย
งั้นขอไปหาคำที่สี่ก่อนนะคะทุกคนเออ ทุกคนคำที่สี่แล้วก็ได้หามาแล้วนะคะใครเคยตบตีกันมาบ้าง
ตบตีกันบ้าง
เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวจะทำให้ดู ใครเคยตบตีกันมาบ้างคะ ฮะ เคยตบตีกับ เพื่อนร่วมห้อง โอ้ยคุณแม่นะคะทุกคนใครเคยตบตีกันมาบ้าง
คุณแม่ไม่เคยตบตีหรอก
ใช่นะคะคุณแม่ไม่เคยตบตีเนาะเราไม่เคยตบตีกันเราไม่เคยตบตีกันนะคะทุกคน
มันจะตบตีหนูเนี่ย เนี่ยหนูตายแล้วเนี่ย
งั้นเดี๋ยวเราขอไปหาคำที่ห้าก่อนนะคะว้ายขอไปหาคำที่ห้าก่อนนะทุกคนไอ้ไปหาที่ห้าก่อน
นี่แหละ
คำที่ห้าแล้วก็ได้หามาแล้ว ใครเคยพูดคำบาปอย่างเช่น ใครเคยพูดบ้างคะ ใครเคยพูดกันบ้าง แล้วทุกคนน่าจะเคยพูดกันนะคะ
กำลังถ่ายคลิปอยู่
<laughs> งั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะเราขอตัว ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราก็ขอตัว
ลาไปก่อนนะอย่าลืมกดกระดูกดมเป้ากันด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะกดติดตามด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายกดกระดูกดมเป้า บ๊ายบายยูยู